นี้ ห้ายกนะครับค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานด้วยกันทั้งสองฝั่ง
แดงทีมงานคุณพี่ทองจันทร์ ฝ่ายน้ำเงินทีมงานครูโป้ ผู้ที่ต่อยห้ายกครับได้เสียถึงเงินครับ จอบไปจะใครดูเองกันมาครับ ในห้ายกคู่นี้ เพชรน้ำหนึ่งวังน้ำวนไปรอบนเวทีครับ
มาดูนะครับ ยกแรก เป็นสยามจิตดังกิ่งมุมแดง บิ๊กบอสทอตกุดน้ำใส มุมน้ำเงิน สารคามมหาสารคามมุมแดง วัวคูโป้ก็มาจากหนองบัวลำพู เอาถูกคู่ครับไปมวยครับ ขอนแก่น สารคามเจอขอนแก่นคู่นี้ ตู้ สายวืดขวาเวืด จังหวะนี้ พยายามโต้สำหรับบิ๊กบอส เป็นสยามยังคงเปิดเกมเดิมอู้ตัดลูกนี้ดักไว้ก่อนดูจังหวะดันขึ้นลูกนี้สำหรับบิ๊กบอส โอ้โหเจียวจ้าวเลยนะครับ นาทีแรกยกแรกคู่นี้
ทีมงานเพชรดำที่มาวางไว้ สี่พัน เชิญที่ผมครับ
เพชรสยามวางแข้งขวาถีบขวา ตีขวาโต้ขวาอู้จังหวะนี้ดันลัดจะขึ้นโดนเกี่ยวจับจังหวะนี้ มีเตะทับขานะครับจังหวะเมื่อสักครู่ของบิ๊กบอส ขวาสอบล่างแต่ไม่สนออกมาหนึ่งสองขวาในสำหรับเพชรสยาม ดูจังหวะบิ๊กบอสหมุนตีมา บิดมาจังหวะนี้เหน็บซ้ายมาที ตูตีซ้ายมาจังหวะนี้ ยกแรกนี่ใส่กันเจ็บๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม จังหวะวางแข้งขวาของบิ๊กบอสเพชรสยามโต้ขวา ตีขวาตู้บิ๊กบอสหมัดขวาตรง จับใน ลัดรัดแล้วจะตีหมดยกที่หนึ่ง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสวัยขจรสมบัติ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าศิลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับตลอดถึง สมาชิกสภานะครับทั้งสองเขต ที่จัดรายการดีๆอย่างนี้นะครับให้พวกเราได้ชมได้เชียร์กัน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่มอบเงินร่วมสนับสนุนเสีย ออกอาวุธได้นะครับแฟนหมัดมวยของเรา
ปลาบปลื้มปลาบปลื้มปิติยินดีนะครับซึ่งได้ห่างเหินไปโดนผมผมผมสวัยมาแบบสมบัติไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพี่น้องมาตลอด วันนี้ก็ซาบซึ้งอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสทำที่ยังให้กับบ้านเกิดเมืองนอนความหวงให้กับพ่อแม่พี่น้องตำบลท่าศิลา
ยกนี้ยกที่สอง
นะครับ ผม ยิ่งใหญ่ยิ่งดังก็ว่ากัน
เพชรสยามติดดอนบิงมุมแดง
โดยมีนักลงทุนนะครับ
บิ๊กบอสทอทกุดน้ำใส
หลาย
มุมน้ำเงิน
ครับหลายหลายหลาย
เอาเริ่มจังหวะแรกของเพชรสยาม
หลายคนหลายคนแต่ว่านักร้องนักเพลงนี่
บิ๊กบอสพยายามโต้ขวา
โอ้บ่ธรรมดาเลย
เพชรสยามเดินวางแข้งขวาลูกนี้ บิ๊กบอสเป็นฝ่ายตัดภาพตัดหลัง
เรียกว่า โอ้ยมีเต็มที่
ดึงแล้วก็โต้ขวา
จัดได้ไม่ได้เสียราคา
ขวารบกวนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อมาให้ ท่านผู้อยู่ดีทุกท่าน
เพชรสยามเดินวางแข้งขวาอีกบิ๊กบอสโต้ขวาเอาละครับ
งานเทศบาล
ใช้อาวุธยาว แลกแข้งกระตีนแล้วคู่นี้
กำนันประดับ มาอยู่บ่ขอพระกำนัน
พยายามดึงนะครับ
ตะโกนบอกนั่นก็ได้
ขวาของบิ๊กบอส
แล้วท่านกำนันตัวแทนของ
ทางฝั่งเพชรสยามยังคงจะออกบิ๊กบอสโต้ซ้ายเพชรสยามวางแข้งขวาโต้
ที่ มาทางไหนครับ
บิ๊กบอสโต้ขวา
อยู่ในวงใน
รับใน
ในวงลงทุนใน
ให้เข่าขวาขึ้นมาได้เอาละครับดูการจับในดูการตีใน ใครจะทำได้จังหวะนี้ยังไม่ชัดเจนกรรมการแยก
มาผู้ใหญ่มีความเดือดผู้ใหญ่
บิ๊กบอสยังคงเปิดเกมเดิน
กำนัน
เป็นฝ่ายฉวยโอกาสเดินแล้วนะครับจังหวะนี้ดูจังหวะของเพชรสยามหมัดหนึ่งสองจะไม่โดนเจอสายของทางฝั่งบิ๊กบอส
กำนัน บอก ตอนนี้นายก นี่
เพชรสยามบวกหมัดมา
ของ เที่ยว
ขวาในแล้วจับมาและจะตีดูการขึ้นจะโอ้จังหวะนี้
พอเขา
ไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับบิ๊กบอส
เป็น ในของ ที่นะครับโดยคนลงทุน
เพชรสยามสิทธิ์บอลยิม
ที่ผมเองยกไป
เจอกันกลางเวทีจังหวะนี้ดึงจังหวะออกไปสวยบิ๊กบอสเตะไม่โดน
คนที่สองอีก
เพชรสยามเปิดเกมเดินเจอบิ๊กบอสวางแข้งขวาขวาขึ้นมายังคงติดการดึงมาจังหวะนี้สามแข้งสี่แข้งแล้วห้าแข้งแล้วสำหรับบิ๊กบอสออกมาตัวหมัดได้แล้วดูจังหวะแข้งของบิ๊กบอสเพชรสยามจะคืนบิ๊กบอสหวนขึ้นบนได้จังหวะนี้
ยก คุณก็
ปักศอกมาจังหวะนี้ยังไม่
คุณวันเ
ยังให้โอกาสอยู่นะครับกรรมการบนเวที ดูจังหวะของบิ๊กบอสพยายามแล้วนะครับหมดยกที่สอง
ได้ส้มได้ฟังกันใน
โอ้นะครับ
ในคำพูดนี้นะครับ
เรียกได้ว่าต่อยกันได้สนุกนะครับ
ลำพังถูกร่อง
สำหรับท่าศิลาซุปเปอร์ไฟของเราในค่ำคืนนี้
ที่ไรกันสิก็เลย ลงมาได้ไปเลย
สู้กันได้อย่างสนุกสู้กันได้มันนะครับฝนนะครับแต่ทีมงานของเราก็ไม่ ไม่ไว้ใจนะครับจัดอยู่ที่โดมดีกว่านะครับ
ป้องมาครับคำขอเป็น
เอาชัวร์ๆเอาให้แฟนมวยตลอดถึงหัวหน้าคณะนะครับได้ต่อยนะครับนำนักมวยมาแล้วต้องได้ต่อย
วันนี้ครับผมขอบพระคุณครับ
ยกที่สาม อย่างคงเดินนะครับเพชรสยามสิทธิ์ดอนคิง บิ๊กบอสทอทอกุดน้ำใสปิดปิดเตะลูกนี้ ทีมงานนี้สั่งเดินเร็วนะครับสิทธิ์ดอนคิงจากมหาสารคามในจังหวะแข่งของบิ๊กบอสโอ้โห พยายามจะโต้ วางแข้งโต้เอาแล้วครับแรกแล้วบิ๊กบอสเพชรสยามบวกกันแล้วดูจังหวะของเพชรสยามแล้ว บิ๊กบอสเดินแรกบวกเอาล็อกในจับแล้วเตะเข่าขวามาทีหนึ่งเออ เริ่มที่จะตีได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพชรสยามทีมงานสิทธิ์ดอนคิงนี่สั่งเดินเร็วเลย ยังคงเดินเจอจังหวะฝั่งของบิ๊กบอสวางแข้งขวารบกวน วางแข้งดักมาจังหวะนี้ ถึงจังหวะแล้วจะคืนขวาสำหรับบิ๊กบอส เตะแล้วพับ เพชรสยามโหนและจะตีได้ไหม ยังตีไม่ได้ เพชรสยามเดินเข้าไปตักขวาวืด บิ๊กบอสวางขวาทับทับดันดันเตะเข่าขวามา บิ๊กบอสโต้เข่าขวาได้ในจังหวะนี้ เพชรสยามเดิน ถีบไปก่อนเดินเข้าไปหลักกู้ฉากออกสวยนะครับสำหรับบิ๊กบอส แต่เพชรสยามก็ยังคงเปิดเกมเดินอู้จังหวะนี้ท่าอะไรครับท่านผอ.บุญยงครับ
ท่านี้ฝ่ายน้ำเงินมีทั้งขาไปขากลับสุดยอดเลย ยกสามใช่ไหม
ใช่ครับผม
สามแล้ว
วางแข้งขวาจังหวะนี้เอาแล้วครับได้มาแข้งหนึ่งเพชรสยามโหนโหนดูบิ๊กบอส ล้มลงไปแต่ไม่สนเปิดเกมเดินมาหมดยกที่สาม
สามยกคู่ต่อไปเป็นมวยหญิง
ครับ
ติดตามชมครับ
ครับผม
ต่อจากเพชรน้ำหนึ่งกับวังน้ำวนแล้ว จะเป็นคู่ของเสือทิวกับหนองเม็ก ตามติดด้วยเสืองาน ภูโป้
ครับ
ในยกที่สี่นะครับเพื่อนบอยครับ
หมอลำมันโศกบอกพอ ไม่เป็นไรนะครับหัวใจ เราหัวใจเพชรหัวใจนักสู้ สู้ ยกที่สี่เพชรสยามเปิดเกมเดินเข้าไป วางแข้งขวามาได้ทีหนึ่ง พยายามโต้ขวา บิ๊กบอสวางขวาเพชรสยามโต้เอาเอาแล้วครับได้มาแข้งหนึ่งตักขวามาได้กองเชียร์รอเชียร์รอเฮอยู่เอาเพชรสยามว่าไง ต่อยไปร้องไห้ไปไม่เอาลูกหัวใจต้องสู้เอากองเชียร์รอเชียร์อยู่เอาตีมา อะไร ก็ต้องสู้ โอ้ เอาแล้วครับตอนนี้กองเชียร์ได้เฮได้ฮาแล้วสู้ลูกสู้อ๋อตอนนี้กรรมการผู้ตัดสินกรรมการเบรกก่อนนะครับ เชือกสายนวมเอาละครับนี่คือการแก้เกมนะครับของหัวหน้าคณะนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณหัวหน้าคณะทุกๆคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นจากมหาสารคามจากขอนแก่น จากกาฬสินธุ์นะครับจากหลากหลายจังหวัดนะครับในภาคอีสานตอนบนของเรา ที่ให้เกียรติส่งนักมวยร่วมชกในท่าศิลาซุปเปอร์ไฟท์ของเราในค่ำคืนนี้ เอา สู้กันต่อไปเน็บเขาอ้าวเน็บเขาตีเขาขวามาได้ทีหนึ่งดูรัดใน บิ๊กบอสตีเพชรสยามก็พยายามจะโต้ เอาแล้วครับ สนุกแล้วคู่นี้เพชรสยามหรือจะเป็นบิ๊กบอสจับมาแล้วดำโอ้ยกองเชียร์ได้เชียร์ได้ฮาแล้วครับบวกหมัดขึ้นมา เอาละครับจ้วงหมัดมาสู้เพชรสยามจ้วงหมัดมาบิ๊กบอสเดินเพชรสยามบวกหมัดบวกหมัดกันแล้วดูจังหวะนี้ตีขวามาทีหนึ่งเอาโอ้ย เอาละครับบิ๊กบอสไม่สนพยายามลุกสู้บิดบิดมาเพชรสยามตีบิดบิดโอ้ยสู้กันสนุกซะแล้วไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากความไม่แน่นอนดูจังหวะของบิ๊กบอสดักขวาเวอร์เพชรสยามดักแล้ว บวกหมัดมา ตัวหมัดมาบิ๊กบอสไม่สนเดินเพชรสยาม บิ๊กบอสแหลกศอกมาลูกนี้โอ้ กรรมการนับไม่ไหวแล้วครับยุติการชกเดินแล้วก็ศอกหน้านะครับของบิ๊กบอสทอตอคุณน้ำใส ศอกซ้ายนะครับปักเข้าไปโอ้โห อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องบอกว่าหัวใจนี่ต้องสู้หัวใจนักสู้จริงๆยินดีด้วยนะครับสำหรับบิ๊กบอสทอตอคุณน้ำใส
ครับ ตอนท้ายๆเนี่ยฝ่ายแดงเล็งแข้ง
ครับ
โอ้ วางแข้งทีไรเข้าทุกที่ คนต่อไปแจ้งยอดเงินรางวัลด้วยนะครับ ฝ่ายแดง